บนแผ่นดินที่ราบสูงแห่งชุมชนหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ มีความยากไร้และกันดารเป็นสินทรัพย์ ปัญหาที่เกิดกับชุมชนแห่งนี้ก็คล้ายกับปัญหาอมตะนิรันดร์กาลในชนบทไทยทั่วประเทศ กล่าวคือ ความล่มสลายของชุมชน การอพยพจากถิ่นฐาน ครอบครัวมีปัญหาหย่าร้างแตกแยก เด็กๆติดเกม แต่กลับน่าประหลาดใจที่เด็กๆและผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนแห่งนี้กลับมีความสุขปนเปื้อนอยู่บนใบหน้า ราวกับไม่รับรู้ว่าโลกภายนอกนั้นร้อนรุ่มเพียงใด อะไรกันหนอที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ถามไถ่ใครๆ ก็ได้คำตอบเดียวกันว่า เป็นเพราะคุณครูอุษาเรืองยงท่านนี้
เราเห็นว่าเด็กที่นี่น่ะเป็นเด็กยากจนและส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกำพร้าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เสาร์อาทิตย์เด็กจะวิ่งเล่นแล้วก็ไปเที่ยวเล่นเกมไปมั่วสุมไปอะไรอย่างนี้น่ะก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะหาโครงการอะไรดีๆมาให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีรายได้ด้วยเราก็มาดูกันในหมู่บ้านก็เห็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาทอเสื่อแล้ววัตถุดิบเราหาง่ายคือมันมีอยู่ในหมู่บ้านคิดว่าเออมันลงทุนไม่มากก็เลยลองทำดูปรากฏว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าทุนเราไม่มีใช้ทุนเจ้าของมันมีกี่น้อยแล้วเด็กเรามีจำนวนมาก
เหมือนโชคเข้าข้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น กลับผ่อนคลายลง เมื่อมีทุนจากโครงการครูสอนดีมาช่วยสนับสนุน และเรื่องที่เป็นเหมือนจุดรวมใจสำคัญของคนในชุมชน คือการหาวัตถุดิบ เช่นต้นไหล มาปลูกให้เพียงพอต่อการจักสาน ซึ่งได้ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาช่วยจัดการและสนับสนุน
ก็เลยจัดเรื่องไหลขึ้นมาเอามาปลูกแล้วก็ลองเด็กดูช่วยกัน ส่วนหนึ่งทุนก็ใช้จากทางโรงเรียนแล้วก็ทางโครงการที่ได้มา ก็มาจ้างชาวบ้านออกมาสอนเด็กก็รู้จักการปลูกไหล การดูแลไหลไม่ว่าจะเป็นรดน้ำช่วงหน้าแล้งเนี่ย
พอดีเพิ่นก็มาคุยกันแล้วเพิ่นก็เลยมาปลูกแปลงไหล ทางโรงเรียนก็มีทางบ้านก็มีเพิ่นสองสามเดือนก็พอถักทอได้เพิ่นก็เอาโครงการนี้เข้ามาเพิ่นก็เลยไปดึงพวกย่านี่เข้ามาซอย เป็นการดีเพราะว่าได้มาคลุกคลีอยู่กับลูกกับหลานค่ะ มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ไหลหรือต้นกกที่นำมาทอเสื่อ จึงกลายเป็นจุดร่วมมือที่สำคัญระหว่างคนสามวัย ผู้เฒ่าผู้แก่ คนวัยหนุ่มวัยสาว และเด็กน้อย พลังจากคนสามรุ่นมาประสานกันอย่างแน่นเหนียว และขยายเป็นเครือข่ายสำคัญ เพราะมีพลังจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาหนุนเสริม ดังนั้น นอกจากทุนจากโครงการครูสอนดีแล้ว เทศบาลตำบลหนองกี่ ยังช่วยสนับสนุนทั้งเรื่องเงิน งาน ของ จนเครือข่ายการทำงานอย่างนี้เป็นตัวแบบของการทำงานพัฒนาด้านอื่นๆของตำบล ที่สำคัญคือในส่วนของการศึกษา การทอและทำเสื่อกลายเป็นเครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษาที่ช่วยบูรณาการการเรียนรู้ให้เด็กๆในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตเรื่องสมาธิสั้นจากการติดเกม
ในการทอเสื่อทำให้เรามีสมาธิในการเรียนแล้วก็ทำงานต่างๆค่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ได้มาอยู่กับเพื่อนๆ
ทำให้เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และ มีความอดทน มีความขยัน ฝึกทำสมาธิในการทำงานครับ
เด็กๆได้สมาธิในการเรียนคืนมา ทั้งยังได้เรียนรู้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ได้ทั้งวิชาชีพและรายได้ เพราะเมื่อขายเสื่อแล้ว เด็กๆจะได้ส่วนแบ่งเป็นทุนการศึกษา มากกว่านั้นยังได้เรียนรู้การบริหารจัดการ และฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งช่วยเพิ่มทักษะทางคณิตศาสตร์ และการเขียนไปในตัว ส่วนคนเฒ่าคนแก่ได้ความสุขจากการมีลูกหลานมาอยู่ใกล้ๆ และให้ความสำคัญ ต้นไหลทำให้คนสามรุ่นไหลมารวมกัน ความรู้ความรักถูกถักทอขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เพราะการทุ่มเทบากบั่นของครูสอนดีท่านนี้ ครูอุษาเรืองยง ครูผู้เป็นมากกว่าครู
ความสุขที่เห็นเด็กๆเขาทำงานได้ก็แค่นั้นแหละ แล้วผู้ปกครองเขาก็ยอมรับ ว่าลูกเขามาทำตรงนี้แล้วดีขึ้น ทำให้เราหายเหนื่อย เราต้องการตรงนั้นเราไม่ต้องการอะไร เพราะว่านี่คือความเป็นครู
ต่อไปด้วยใจ
ครูต้องทำให้ได้ทุกอย่าง
ที่ดี แม้อาจไม่พร้อมเหมือนดังใครๆ แต่ฉันยังสดใสกับสิ่งที่มี มีทั้งความหวังและกำลังใจ